หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ห้าสิบหก อานาปานสติ รู้แจ้งลมหายใจอย่างเต็มเปี่ยม บางคราว พระผู้มีพระภาคเจ้า หรือพระอัครสาวกรูปใดรูปหนึ่ง ได้ไปแสดงพระธรรมเทศนา ณ อารามของภิกษุณี นอกจากนี้เดือนละครั้ง เหล่าภิกษุณียังไปฟังพระธรรมเทศนา ณ เชตวัน หรือบุพาราม อยู่มาปีหนึ่ง ด้วยการถวายคำแนะนำของพระสารีบุตรมหาเถระ พระบรมศาสดาได้ทรงขยายเวลาจำพรรษาออกไปเป็นพิเศษหนึ่งเดือน พระสารีบุตรทราบดีว่าการขยายเวลาจำพรรษาของพระพุทธองค์ออกไปอีกหนึ่งเดือน จะช่วยเอื้ออำนวยให้ภิกษุและภิกษุณีเป็นจำนวนมากจากสำนักห่างไกล ได้มีโอกาสเดินทางไปยังกรุงสาวัตถี เพื่อสดับฟังพระธรรมเทศนาโดยตรงจากพระบรมศาสดา หลังจากที่พวกท่านเหล่านั้นได้เสร็จสิ้นการจำพรรษาณสำนักของตนแล้ว ปรากฏว่ามีภิกษุภิกษุณีเป็นจำนวนมากมาย พากันมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา เหล่าทายกทายิกาได้แก่ ท่านสุทัตตะ นางวิสาขา และนางมัลลิกา ได้ทำทุกวิถีทางเพื่อตระเตรียมภัตตาหารและที่พักสำหรับภิกษุและภิกษุณีจำนวนราว สามพัน รูป ปวารณาจัดขึ้นในช่วงที่สิ้นสุดฤดูกาลจำพรรษาของแต่ละปี ในปีนั้นตกในวันเพ็ญเดือนกัตติกา มิใช่เดือนอัศยุชา ครั้นถึงวันเพ็ญเดือนกัตติกา ดอกกุมุททุกหนทุกแห่งเบ่งบานพร้อมๆกัน เพราะเหตุที่กุมุทหรือดอกบัวขาว มักบานพร้อมกันทุกๆปี วันเพ็ญเดือนกัตติกาจึงเรียกว่าวันกุมุท ค่ำวันนั้นพระพุทธองค์พร้อมด้วยเหล่าสาวกจำนวน สามพัน รูป นั่งอยู่ภายใต้แสงเดือนเพ็ญ กลิ่นอ่อนละมุนของดอกบัวยังโชยจากทะเลสาบ พระภิกษุและพระภิกษุณีนั่งสงบเงียบ ขณะที่พระบรมศาสดาทรงทอดพระเนตรหมู่สงฆ์ ทรงสรรเสริญความเพียรของเหล่าสาวก พระพุทธองค์ทรงถือเอานักขัตฤกษ์นี้ แสดงอานาปานสติสูตร หรือพระสูตรว่าด้วยการระลึกรู้ลมหายใจอย่างเต็มเปี่ยม แน่นอน ภิกษุและภิกษุณีทุกรูปผู้อยู่ณที่นั้นย่อมเคยได้เรียนรู้วิธีใช้สติกำหนดลมหายใจ แต่ครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่เหล่าสาวกทั้งปวงมีโอกาสได้สดับฟังคำสอนเรื่องนี้โดยตรงจากพระบรมศาสดา และครั้งนี้ยังเป็นครั้งแรกที่พระพุทธองค์ทรงสรุปรวบรวมยอดคำสอนทั้งหมดที่ทรงเคยแสดงเกี่ยวกับอานาปานสติ พระอานนท์มหาเถระคอยสดับฟังอย่างตั้งใจ ด้วยรู้ว่าพระสูตรนี้จะเป็นพระสูตรสำคัญที่จะเผยแผ่ไปสู่สำนักสงฆ์ทั้งปวง ภิกษุณียโสธรา พระมารดาของพระราหุล และภิกษุณีสุนทรีนันทา พระคณิษฐภคินีของพระพุทธองค์ ก็ทรงอยู่ในที่ประชุมสงฆ์คราวนี้ด้วย ท่านทั้งสองได้อุปสมบทมาเป็นเวลาหลายพรรษาแล้ว ภายใต้การดูแลของภิกษุณีมหาปชาบดีโคตมี ท่านทั้งสองปฏิบัติธรรมในพระอารามที่อยู่ทางตอนเหนือของกรุงกบิลพัส ภิกษุณีมหาปชาบดีโคตมีทรงเป็นผู้ก่อตั้งพระอารามแห่งนี้ พระนางยโสธราทรงขออุปสมบทหลังจากพระนางมหาปชาบดีเพียงหกเดือน และหลังจากปฏิบัติธรรมได้เพียงหนึ่งปี พระนางก็ได้เป็นผู้ช่วยคนสำคัญของภิกษุณีมหาปชาบดี เหล่าภิกษุณีทั้งหลายได้ตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะอยู่จำพรรษาทุกพรรษาในกรุงสาวัตถี เพื่อมุ่งได้รับฟังคำสอนโดยตรงจากพระบรมศาสดาและเหล่าอัครสาวกของพระองค์ พระนางมาริกาและนางวิสาขาได้ให้การอุปถัมภ์แก่ภิกษุณีอย่างเต็มที่ ในระยะพรรษาแรก เหล่าภิกษุณีได้รับอนุญาตให้พำนักอยู่ในพระราชอุทยาน แต่ในพรรษาที่สามท่านจึงได้พำนักอยู่ในสำนักภิกษุณีของตนเอง ทั้งนี้โดยได้รับความช่วยเหลือจากพระราชินีและนางวิสาขานั่นเอง ภิกษุณีมหาปชาบดีเห็นว่าตัวท่านชราภาพลงทุกที จึงทรงอุทิศพระองค์เอาพระทัยใส่ในการอบรมผู้นำรุ่นใหม่ของภิกษุณีสงฆ์ได้แก่ภิกษุณียโสธรา สเหลา วิมาลา โสมา มุตตา และนาทุตรา ภิกษุณีทั้งหลายเหล่านี้ได้มาประชุมพร้อมหน้ากันในเพลาเย็น ณ บุพาราม พระราหุลทรงแนะนำพระสวัสติให้รู้จักกับภิกษุณียโสธรา และพระภิกษุณีสุนทรีนันทา พระสวัสติรู้สึกประทับใจอย่างสุดซึ้งที่ได้มีโอกาสรู้จักกับภิกษุณีทั้งสอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระสูตร ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลาย หลักอานาปานสตินี้ หากปฏิบัติและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ย่อมยังคุณประโยชน์อย่างมหาศาล กล่าวคือ ช่วยให้ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ ฐานแห่งสติสี่ประการ และโพชฌงค์เจ็ด ปัจจัยแห่งการตรัสรู้เจ็ดประการ ซึ่งจะนำไปสู่ปัญญาและความหลุดพ้น บุคคลพึงปฏิบัติดังนี้ หายใจครั้งแรก เมื่อหายใจเข้ายาว พึงรู้ว่ากำลังหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว พึงรู้ว่ากำลังหายใจออกยาว หายใจครั้งที่สอง เมื่อหายใจเข้าสั้น พึงรู้ว่ากำลังหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น พึงรู้ว่ากำลังหายใจออกสั้น การหายใจทั้งสองครั้ง ช่วยให้ท่านทั้งหลาย ปราศจากความหลงลืม และขจัดความคิดฟุ้งซ่านต่างๆออกไป ขณะเดียวกันสติจะบังเกิดขึ้น และช่วยให้ท่านทั้งหลายเผชิญหน้ากับชีวิตในปัจจุบันขณะ การหลงลืมคือการขาดสติ การหายใจอย่างมีสติ ช่วยให้เรากลับมาสู่ความเป็นตัวเรา และกลับคืนสู่ชีวิต